สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับและก็คุณผู้ชมทุกคนนะฮะถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเรานะครับเราก็จะมีการอัปเดตตัวคลิปให้กับคุณลูกค้ารับชมมันอยู่เรื่อยๆแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถเข้าใหม่นะครับหรือว่ารีวิวที่คุณลูกค้าท่านอื่นๆเขารับรถจากทางร้านของเรานะครับวันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะน่าจะโดนใจใครหลายๆคนนะครับหรือว่าถ้าเกิดมีแผนจะออกตัวรถกระบะอยู่แล้วลองดูเป็นตัวรุ่นนี้ก่อนได้ค่อนข้างที่จะครบครันในเรื่องตัวการใช้งานนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอันพาเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E เป็นสี่ประตูตัวสูงนะครับ Prerunner เกียร์ออโต้นะครับรถรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าน่าจะตอบโจทย์ หลายๆพ่อบ้านนะครับที่กำลังมองหารถใช้งานในครอบครัวนะครับหรือว่าอยากได้ตัวกระบะสี่ประตูตัวสูงเนี่ยใช้งานในชีวิตประจำวันสักคันหนึ่งเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับสบายขับสนุกแน่นอนตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยจริงๆตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวหน้าโมเดล เอ วัน นะครับหรือว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบโครเมียมตรงนี้เนี่ยคือเราเปลี่ยนเลยหรือว่าใส่เป็นตัวหน้าล็อกโคให้ใหม่เลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวรถตัวสูงครับถ้าเกิดหน้าที่คุณลูกค้าชอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวหน้า เอ สี่ นะครับหรือว่าตัวหน้าล็อกโคแบบนี้กันซะเยอะมากกว่านะครับเราเลยทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยจากที่ร้านเราเลยจบนะฮะตรงนี้คุณลูกค้าได้ไม่ต้องมาขอเพิ่มเติมด้วยนะครับมาจัดไฟแนนซ์หรือว่ามาซื้อสดจะได้รับรถแบบหล่อๆเฟี้ยวๆกลับบ้านไปได้เลยนะครับส่วนของตัว E เนี่ยไฟหน้ายังเป็นตัวหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานอยู่นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ก็มีมาให้พร้อมนะฮะกระจังหน้านะครับตรงนี้ก็แบบสวยๆใหญ่ๆเลยเต็มกราฟนะครับแล้วก็ตัวคิ้วฝาโปร่งนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะตัวรถสีขาวเดิมโรงงานนะครับแน่นอนว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเรามาดูในสองตัวขุมกำลังกันต่อนะฮะ สองจุดสี่ ตัว E เกียร์ออโต้แบบหก สปีดนะครับก็จะเป็นตัวรหัส สอง จี ดี นะฮะตัวเครื่องสวยนะครับไม่มีข้ามเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆตัวนงตัวน็อต ไม่เคยมีการขยับขันไขมาทำสีนะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ และก็ความสวยกับคุณภาพที่คุณลูกค้าได้ได้กลับบ้านไปนะครับตัวแผ่นเพจหรือว่าสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเรามี warranty ร้านให้นะครับรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะฮะขัดสีเคลือบผิวนะครับ cleaning ตัวรถให้ใหม่หมดทุกจุดนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุกอย่างเรา service ให้หมดก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับนี่คือในส่วนของตัว body ด้านหน้านะฮะสวยอย่างนี้น่าใช้อย่างนี้แน่นอนนะฮะว่า Toyota เป็นตัวกระบะแบรนด์หลักอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้แล้วก็ตอบโจทย์ในสำหรับหลายๆครอบครัวเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอะไหล่ที่สามารถหาได้ง่ายศูนย์บริการเยอะราคาไม่แพงซื้อง่ายขายคล่องและก็ที่สำคัญสำหรับตัวรถตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะครับที่จะจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวเราไม่เอาเงินเอาเอกสารอย่างเดียวพอแล้วก็รับรถกลับบ้านไปได้เลยนะครับเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อดีกว่าครับสำหรับด้านข้างนะฮะรถตัวสูงนะครับแน่นอนว่าจะมีในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อที่มาให้จากโรงงานแล้วนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อตรงนี้เนี่ยเป็นแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานนะครับส่วนของตัวยางเนี่ยเป็นโยโคฮาม่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ดอกเหลือเต็มๆเลยนะครับใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะฮะตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าเกิดในส่วนของตัวรถตัวสูงพวกนี้เนี่ยหลายๆคนจะแต่งแบบสองสไตล์นะครับนั่นคือเป็นตัว ปกติทั่วไปหรือว่าในแนวหนึ่งก็จะเป็นแบบออฟโรดไปเลยนะฮะแต่ว่าเป็นตัวขับสองตรงนี้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกันอยู่แล้วนะครับส่วนของไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับจะมีการตัดด้วยตัวโครเมียมเพื่อความสวยงามนะฮะสีด้านข้างเดิมขาวสวยเป็นเป็นตัวขาวที่เป็นแบบ super white นะครับตรงนี้เนี่ยในเรื่องตัวการทำความสะอาดตามการทำความสะอาดเนี่ยหรือว่าการดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับแล้วก็ตัวบันไดข้างตรงนี้ก็มีมาให้นะฮะสวยมากนะครับตัวรถแจ่มๆตัวรถใหม่ๆการใช้งานน้อยๆราคาย่อมเยานะครับต้องบอกเลยว่าตัวรถพวกนี้เนี่ยหลายๆคนกำลังทำหากันค่อนมาค่อนข้างเยอะนะครับเรามีตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าไม่ใช่ว่าค่าไม่ใช่แค่ว่ามีคันนี้คันเดียวนะครับจริงๆเรามีอีกตั้งหลายคันแต่ว่าในเรื่องของตัวความน่าใช้เนี่ยส่วนใหญ่คุณลูกค้าจะมองเป็นตัว สองจุดสี่ กันซะเยอะนะครับตรงนี้เราก็มีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยและเป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยไม่อยากให้พลาดรถคันนี้นะครับไม่งั้นเสียดายแย่เลยนะฮะส่วนของตัวกระบะด้านท้ายนะครับตรงนี้จะมีติดตั้งแครีบอยไว้แล้วแต่ต้องบอกว่าทีเด็ดมากเลยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปเปิดให้ดูในส่วนของตัวสภาพแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับไปดูด้านท้ายกันต่อสำหรับด้านท้ายนะฮะมีตัวกันชนท้ายให้นะครับฝาท้ายเนี่ยเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวมือเปิดจะเป็นแบบโครเมียมไฟเบรกตัวที่สามจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับส่วนตัวโคมไฟท้ายนี่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมนี้เนี่ยไฟตัดหมอกยังอยู่ด้านหลังอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเห็นแบบได้ชัดเลยบางคนอาจคิดว่าเฮ้ยทำไมไฟถึงเป็นอย่างนี้คือมันเป็นมาจากโรงงานแล้วนะครับคุณลูกค้าเป็นมาจากโรงงานแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวภายในแคดดี้บอยกันบ้างนะฮะต้องบอกเลยนะครับถ้าเกิดมีครอบครัว ลูกหรือว่าหลานเยอะๆเนี่ยตรงนี้ถือว่าเหมาะสมเลยนะครับสำหรับตัวอ่านเองอ่ะเข้าไปนอนได้เลยนะฮะค่อนข้างเดียวกว้างนะครับเราคิดแบบง่ายๆแบบนี้ดีกว่าถ้าเกิดเป็นตัวปูเบาะแบบนี้เนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นตัวแบบที่วางแก้วที่ใส่ของมีอะไรให้กับคุณลูกค้าคมเนี่ย ค่อนข้างที่จะราคาแพงนะฮะถ้าเกิดเราไปติดตั้งเองนะครับพร้อมกับแครีบอยแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าคุณลูกค้าออกคันนี้เนี่ยต้องเสียตรงนี้เพิ่มไหมไม่ต้องนะครับก็คือได้แบบนี้ไปครบเซตเลยนะครับหรือว่าคุณลูกค้าจะไปถอดขายเองก็ได้นะฮะหรือว่าเอาไปถอดทำอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของตัวการใช้งานด้วยบางทีเราอาจจะมีการออกต่างจังหวัดบ้างนะครับหรือว่าใช้งานในครอบครัวเยอะๆหน่อยอยากจะให้ลูกแบบอ่านั่งเล่นนั่งทำนู่นนั่งทำนี่แบบพื้นที่แบบสบายๆหน่อยนะครับตรงนี้ด้านท้ายบอกเลยว่าแจ่มมากนะฮะนี่คือในส่วนของตัวสภาพนะครับและรถปี สองพันสิบห้า พวกรถปี สองพันสิบหก แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดยังคงสภาพไว้แบบนี้อยู่ หาไม่ได้แล้วนะครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะนำเสนอแล้วก็ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านใดดูคลิปนี้จบแล้วและสนใจนะครับเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้โทรเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อครับ โอเคครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อนะครับสำหรับส่วนของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึงสามจุดนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม เนี่ยสำหรับตัว E เนี่ยยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะฮะแต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ส่งตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับ manual นะฮะตอนนี้เนี่ยคือเราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับคุณลูกค้าค่อนข้างที่จะเงียบแอร์เย็นมากเพลงเพราะนะครับคือตัว standard เนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดเลยนะครับสองตัวพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของตัวปุ่มกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับส่วนฝั่งขวามือเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวปุ่ม ดิส นะฮะก็คือจะควบคุมกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับมันจะมีตัวจอ เอ็ม ไอ ดี ด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับคือกำลังมองเห็นแบบพอดีตานะครับแล้วก็ตัว แสดงตำแหน่งในเรื่องของตัวเกียร์นะครับตรงนี้มันก็จะมีบอกตรงเรือนไมล์ให้เลยนะครับส่วนของกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับจะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับกุญแจรีโมทนะฮะกุญแจสำรองเป็นแบบธรรมดานะครับแล้วก็ตัวมือจับด้านหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินตรงตัวคอนโซลกลางแล้วก็กรอบแอร์นะครับส่วนของตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะครับตรงนี้สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะฮะก็หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรแบบนี้ก็อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าแหละนะครับหรือว่าสภาพในเรื่องของตัวถนนว่าเราอยากปรับเปลี่ยนการใช้งานแบบไหนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับสนุกมาก สองจุดสี่ นี่ค่อนข้างที่จะพุ่งนะครับเพราะว่ามีในส่วนของตัว Eco Mode นะฮะแล้วก็ Power Mode เพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะฮะในเรื่องของตัวภายในก็จะเป็นในเรื่องของตัวเบาะแล้วนะครับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะสภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคุณลูกค้าจะชอบเบาะหนังกันเยอะ ในหนึ่งเหตุผลเนี่ยอันว่ามันเป็นเพราะการทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะฮะหลายๆคนเลยชอบเบาะหนังซะเยอะนะครับตรงนี้มันก็เป็นเบาะหนังจากโรงงานและสวยมากนะฮะสภาพนี่แบบเนียนๆกริบๆเลยนะครับส่วนของตัวภายในก็จะประมาณนี้นะครับเหมือนกับ Revo รุ่นอื่นๆทั่วไปแต่ในเรื่องของตัวสภาพเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้ามองหารถพวกปีแบบ สิบห้า สิบหก หรือว่าตัวโฉมนี้อยู่เป็นเกียร์ออโต้ขับสองเนี่ยแนะนำเลยนะฮะสำหรับคันนี้เพราะว่ามันมีทุกอย่างให้ครบแล้วทั้งในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันพื้นฐานนะฮะพอมีบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางอย่างขาดหายไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถเติมแต่งได้อยู่แล้วหรือว่าสามารถอัปเกรดได้อยู่แล้วราคาไม่กี่บาทนะครับส่วนตัวรถก็จะประมาณนี้เลยเราดูในส่วนตัวภายนอกเรียบร้อยภายในเรียบร้อยเดี๋ยวไปสูบหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีครับไป โอเคนะครับเราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Revo สองจุดสี่ ตัว E เกียร์ออโต้ขับสองคันนี้นะฮะสี่ประตูตัวสูงนะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลนะฮะตรงนี้ก็คุณลูกค้าลองเฉลี่ยดูได้นะครับแต่โดยเบื้องต้นอาจจะบอกว่าการใช้งานของตัวรถน้อยมากสภาพเดิมๆทุกจุดสวยตัวถังสวยนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตรงนี้เรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพเลยนะฮะคราวนี้ในเรื่องของตัวราคาแล้วนะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าเกิดสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้โทรเข้ามาได้เลยนะครับสามารถมาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้นะครับหรือว่ามาทดลองขับก่อนได้รายละเอียดตรงไหนอยากได้เพิ่มเติมยังไงมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งทำอาชีพนี้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างรายได้เท่านี้ต้องใช้คนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมไหมถ้าเกิดซื้อสดมีส่วนลดไหมทุกอย่างคุยกันได้ครับมาต่อรองกันเพิ่มเติมหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้อันต้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวอันจะมีคลิปมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆแน่นอนครับหรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดพี่ๆท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้าอันมาจัดทำให้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ